Limit Adventure Lady และนี่คือนิยามของรถ SUV สายพันธุ์ใหม่ค่ะกับ Ford Next Level 2023 Next Gen Everest Wildtrak ค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำเสนอในส่วนของชุดแต่งที่แบบหล่อแบบลงตัวหรูหรามากๆ และที่สำคัญค่ะ สายประหยัดที่อยากได้ทรงดูไบเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการโหลด 2 นิ้ววันนี้แบบไม่ได้ใส่ชุดเบรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามกันมาดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยแล้วค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ด Channel ฟอร์ดโปรแรง by พี่ชัยนะคะ วันนี้สิ่งที่ปุ้ยจะนำมาเสนอนะคะ นั่นก็คือในรุ่นของ Next Gen Everest ตัว
Next Gen Everest Wildtrak.
Wildtrak นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะหล่อไม่ซ้ำใครเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาตอนนี้นะคะ ได้รับความนิยมอย่างมากเลยในเรื่องของการทำชุดโหลดนะคะเซ็ตโหลดนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูกันในรถรุ่นนี้เลยค่ะคันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัว Next Gen Everest ตัว Wildtrak นั่นเองนะคะ ด้วยรูปลักษณ์แบบใหม่นะคะ ที่เปิดตัวในเดือนมีนาคม 2023 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะวางลายการผลิตไว้สูงกว่าตัว Everest Titanium ค่ะ แต่ด้วยรูปลักษณ์นะคะที่มีสัญลักษณ์ที่เด่นชัดนะคะ นั่นก็คือในส่วนของชุดกระจังหน้าที่เป็นตัว H นะคะ ตัวนี้วัสดุจะดีกว่าโครเมียมค่ะ เพราะว่าเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะทำด้วยสี Border Grey นะคะ ที่โดดเด่นมากๆเลยเวลาวิ่งอยู่บนถนนนะคะ และตัวนี้ค่ะเป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นได้มากทีเดียวนะคะ และในรูปทรงของตัวรถนะคะที่เท่ากับในส่วนของตัว Everest ตัวเดิมนะคะ ซึ่งเป็นตัวไทเทเนียมนะคะ มิติ dimension ของตัวรถนะคะ เท่ากันหมดเลยค่ะ แตกต่างกันอยู่ที่ความสูงของตัวใต้ท้องรถนะคะ รุ่นนี้จะมีความสูงมากกว่าค่ะ แต่ว่าจะมีความสูงไว้ทำไม เพราะตอนนี้นะคะเราไม่ได้เน้นในเรื่องของการลุยในส่วนของออฟโรดแล้ว เรามาเน้นในเรื่องของความหรูหราแล้วก็ความการขับขี่แบบนุ่มสบายนะคะ ด้วยการใช้เซ็ตโหลดค่ะ รุ่นนี้นะคะเราทำการ wrap สีนะคะ เป็นสี Conker Grey ค่ะ ที่เป็นสียอดฮิตของในตัว Raptor ตัวเบนซินนั่นเองนะคะ หรือว่าดีเซลด้วยค่ะ และก็ตัวนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับกระจังหน้าค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตัว Raptor ค่ะ ที่เป็น V6 นะคะ วัสดุของตัวกระจังหน้าค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Composite นะคะ ที่มีความยืดหยุ่นได้ดีทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับไฟ mini light LED นะคะ 3 จุดค่ะ และสัญลักษณ์ของคำว่า Wildtrak อยู่บนฝากระโปรง ตัวนี้เดิมๆมีมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ และไล่มาเลยค่ะ ในส่วนของตัวระบบไฟหน้าของเขาก็จะได้เป็นไฟแบบ Performance LED ซึ่งตัวนี้เป็นตัว C-Cam นะคะ รูปทรงเป็น C-Cam และเป็นไฟอัจฉริยะนะคะ ซึ่ง ตัวนี้ที่เราเรียกกันว่าง่าย ๆว่าไฟ Matrix LED นั่นเองค่ะ ตัวนี้เลี้ยวตามองศาของวงเลี้ยวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะทำงาน พร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ drop แสงแยงตาของไฟหน้านะคะ และที่สำคัญเขายังมีไฟดวงเล็กตัวนี้ที่เลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยด้วยค่ะ ตัวนี้รอบคันของเขาจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 12 จุดด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 12 จุดจะเป็นทั้งเซ็นเซอร์แล้วก็เรดาร์ที่ใช้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคิ้วล้อด้านข้างตัวนี้ก่อนเลยนะคะ เขาจะมาพร้อมกับระบบถอยจอดอัจฉริยะแบบ 2.0 ค่ะ ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ Electric Shifter นะคะ 10 speed ค่ะทำได้ทั้งเข้าซองจอดนะคะ จอดขนานข้างและออกจากซองจอดค่ะ ซึ่งตัวนี้ทำยังไงบ้างเดี๋ยวปุ้ยไว้ทำให้ดูเนาะแล้วก็ในส่วนของจุดเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมดนะคะ ก็คือใช้ในเรื่องของความระบบความปลอดภัยทั้งหมดเลย ทั้งระบบเบรกอัตโนมัตินะคะ ระบบในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะคะ หรือว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนค่ะ หรือว่าแล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะคะ พร้อมกับระบบป้องกันการชน ระบบช่วยหักพวงมาลัยขณะปะทะนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนค่ะ ซึ่งระบบความปลอดภัยพวกนี้นะคะ อยู่ในรถราคา SUV คันละไม่ถึง 2 ล้านบาทนี่ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นเองถุงลมนิรภัยของเขามาถึงด้วยกันถึง 7 ใบนะคะ แบบด้านหน้านะคะ แล้วก็ม่านถุงลมแล้วก็ที่หัวเข่าด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของตัวระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Drive Mode นะคะ โหมดการขับขี่นะคะ แบบ 4 wheel ค่ะ ที่เป็น part time นะคะ แล้วก็สามารถปรับการขับขี่ได้ถึง 7 โหมดด้วยกันค่ะ ซึ่งในส่วนของตัว Wildtrak Everest Wildtrak เขาจะแตกต่างจาก Titanium นะคะ ก็คือเพิ่มในส่วนของตัวการ Adventure สำหรับลูกค้าที่ต้องการลุยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเข้าไปนะคะ จาก ตัวที่เป็นไทเทเนียมมันจะมีให้ในเรื่องของความหรูหรา แต่ว่าตัวนี้เขาจะเน้นในเรื่องของการลุย สมรรถนะในการลุยมากกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ชุดแต่งนะคะ ไปเรื่อยเลยเนาะอ่ะแต่งกันหล่อขนาดนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวทั้งคนขายทั้งคนซื้อเลยนะคะ ว้าวุ่นกันไปหมดเลย เพราะว่าแต่งกันหลายคันมากๆเลยนะคะ ชุดนี้เราใส่ในส่วนของตัวชุดที่เป็นวิกเตอร์เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ตัววิกเตอร์จะประกอบด้วย 1 กระจังหน้าของเขาและก็ในส่วนที่เป็นชุดสเกิร์ตด้านหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วล้อที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ คิ้วล้อตัวนี้จะมีให้เลือกทั้งหมดด้วยกัน 3 แบบ แบบเรียบลงไปนะคะ แล้วก็เป็นแบบนูนขึ้นนะคะ แล้วก็แบบที่เป็นกงจักรแบบนี้นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ ตัวสีของเขาเนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งสีดำด้านแล้วก็สีดำเงานะคะ วัสดุก็เป็น composite เหมือนกันค่ะ ยืดหยุ่นง่าย แล้วก็ที่สำคัญค่ะไม่ทำการเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ ใช้คลิปในการติดตั้งค่ะตัวนี้ ซึ่งเรียกว่าติดตั้งเข้าไปเนี่ยแบบง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็ถอดออกก็ง่ายมากๆด้วยกัน ซึ่งทำให้รถเนี่ยมันหล่อลงตัวมากๆเลยนะคะ คันนี้ใส่เซ็ตโหลดที่เป็น Profender ตัว 2.0 นิ้วนะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลย ซึ่งจะประกอบด้วยในส่วนของตัวปีกนกที่เป็น Profender นะคะ แล้วก็ตัว strut ปรับระยะนะคะ แล้วก็ตัวโช้คOE นะคะ ตัว 2.5 ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะปรับได้ทั้งหมด 8 ระดับด้วยกันนะคะ และก็ในตัวของ strut ปรับระยะนะคะ แล้วก็ตัวลูกหมากกันโคลงค่ะ ซึ่งเป็นเซ็ตใหญ่ล่าสุดเลยของ Profender นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะคะ จากราคา 99,000 จะเหลือที่ 90,000 กว่าบาทเองนะคะ อันนี้คือราคาของ Profender ส่งมาให้เลยนะคะ แล้วก็สามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นเลยค่ะ ในส่วนของตัวล้อแล้วก็ยางตัวนี้มาด้วยล้อขนาด 20 นิ้วแน่นอนค่ะ เจ้าไหนเจ้าเดิมล้อ Wakes นะคะ ตัวนี้เป็นล้อที่ มีลักษณะพิเศษเขาหล่อแบบ forged นะคะ ซึ่งตัว forged เนี่ยของเขาจะมีน้ำหนักเบา แล้วก็มีก้านที่ค่อนข้างจะเล็กเรียว จากถ้าเป็นล้ออลลอยตัวนี้นะคะ ถ้าเราใช้มือยกเนี่ยนะคะ ล้ออลลอยของล้อที่ติดมากับล้อแม็กซึ่งเป็นรุ่น Wildtrak Everest Wildtrak นะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 18 กิโลกรัม แต่ว่าถ้าเราใส่ล้อในส่วนของตัวล้อนี้ตัวนี้นะคะ น้ำหนักจะลดไปเหลือประมาณ 8 กิโลกรัม เท่ากับว่าล้อตัวนี้นะคะ จะมีน้ำหนักประมาณแค่ 11.8 กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ เรียกว่าลดน้ำหนักตัวรถได้ แล้วก็ลดประหยัดในเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เราใส่ยางโตโยไทที่หน้ายางที่ 275 55 R20 นะคะ เต็มซุ้มเต็มล้อแบบนี้นะคะ แต่ว่าจานเบรกไม่ได้ทำการเปลี่ยนค่ะ เพราะจานเบรกเนี่ยมีความใหญ่อยู่แล้วนะคะ แล้วที่สำคัญก็ในเรื่องของ ระบบเบรกก็เป็น Electric Brake Booster เป็นระบบเบรกไฟฟ้า ตัวนี้ลูกค้าอาจจะนำมาใส่เบรกตอนหลังนะคะ แต่ว่าขอลองใช้ในส่วนของตัวเบรกเดิมที่ติดมากับตัวรถก่อนนะคะ ว่าจะประสิทธิภาพของเขาเนี่ยมันพอเพียงไหมนะคะสำหรับการใช้งานก็เป็นเรียกว่าเขาเรียกว่าการแต่งรถแบบสายประหยัดเนาะก็คือแค่ใส่ชุดโหลด แล้วก็แต่งชุดวิกเตอร์ แล้วก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กก็หล่อก็เท่พอแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะได้ช่วงล่างที่เป็นปีกนกอิสระนะคะ พร้อมกับในส่วนของชุดปีกนกคู่นะคะ พร้อมกับตัวอิสระกันโคลงค่ะ ได้ดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อด้วยกันนะคะ ด้านหลังของเขาก็จะมาพร้อมกับตัววัดลิงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะเป็น twin tube นะคะ โช้คของเขาก็จะเป็นแบบ twin tube ด้วยค่ะ เรียกว่าครบเครื่องเลย เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ มาที่เครื่องยนต์ bi-turbo ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดที่ 210 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร เทอร์โบคู่ เทอร์โบเดี่ยวนะคะ ก็ทำงานตั้งแต่ความเร็วตัวความเร็วตั้งต้นนะคะ ยันจนถึง ความเร็วที่มากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นใบตัวเทอร์โบเนี่ยสลับกันทำงานนะคะ หัวฉีดก็มาจากเพียวโซ่นะคะ เรียกว่าระบบการทำงานของเขาเนี่ยเครื่องยนต์ขนาดเล็กขนาดนี้ แต่ว่าแรงม้าของเขาเนี่ยไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ทำงานพร้อมกับเกียร์ Electric Shifter แบบ 10 speed ไม่ออกตัวไม่อืดเหมือนตัว 3.2 หรือรุ่น 2.2 ตัวเดิมแล้วนะ แต่ปุ๊บออกตามเท้าเลยนะคะ และยิ่งมีเซตโหลดเพิ่มเข้าไปด้วยเนี่ยทำให้การเบรก Electric Brake Booster นะคะ เบรกมันจะทำให้หนึบขึ้นนะคะ เวลาที่เข้าโค้งเนี่ยมันจะแม่นยำขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เดิมกว่ารถสูงๆแน่นอนนะคะ และที่สำคัญค่ะ คนที่แก่ <laughs> ไม่ใช่คนแก่ ถ้าลูกค้าท่านใดที่มีญาติพี่น้องที่เป็นทางคนแก่นะคะ ก็สามารถจะขึ้นง่ายกว่าเดิมนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยมันต่ำลงมานะคะ จากเดิมที่มันค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ จะมาสังเกตกันในส่วนของตัว Wildtrak ของเขา Everest Wildtrak จริงๆแล้วเนี่ย ราวหลังคาตัวนี้ไม่ใช่สีดำเงานะคะ อันนี้เราทำสีนะคะ เพิ่มเติม wrap สีเข้าไป ตัวนี้มันจะมี เขาเรียกว่า space นะคะ ที่มันอยู่ บนราวหลังคาด้านบน ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ถ้าเป็นตัว Titanium Plus มันจะติดกับตัวหลังคาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะติดตั้งของที่จะวางสัมภาระเนี่ยค่ะ สามารถใช้ขาจับตรงกลางนะคะ แล้วก็ติดตั้งกล่องเก็บของนะคะ หรือว่าแผงวางสัมภาระได้เลย ตัวนี้นะคะข้างบนหลังคาของเขา rack ของเขาเนี่ยรับน้ำหนักได้ ถ้าเป็นขณะวิ่งเนี่ยได้ถึง 80 กิโลกรัม และถ้าเป็นขณะจอดได้ถึง 250 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวค่ะ มาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างภายในดูกว้างขวางแบบนี้นะคะ ตัวในส่วนของตัวห้องโดยสารมีความกว้าง headroom ก็กว้างกว้างมากๆเลย ตัวนี้เข้ามาพร้อมกับด้วยตัวกล้อง 360 องศา และไฟท้ายที่เป็น signature ของเขานะคะ ก็จะมีการวิ่งเข้าหาคำว่า Everest นะคะ นี่หรูหรามากๆเลย แล้วก็ต่อด้วยคำว่า Wildtrak นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ชัดเจนพร้อมกับตัว 4 wheel นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเขาจะมาพร้อมกับในส่วนของตัวชุด Victor Skirt ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ ไฟท้ายเป็นแบบ Full LED และไฟตัดหมอกก็เป็น LED เช่นกันค่ะ หล่อเท่มากๆเลยนะ เพราะว่าสัญลักษณ์ของ Victor เนี่ยคือใส่มากี่ครั้งกี่สมัยก็หล่อเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังกันนิดนึงดีกว่า ห้องโดยสารของเขาเนี่ยมีความ กว้างมากๆเลย พื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยประมาณ 990 ลิตร ซึ่งมากที่สุดในบรรดารถ SUV ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ และนี่คือของเดิมที่เราคืนให้กับลูกค้านะคะ เห็นไหมคะ ปรับเบาะเนี่ยปรับได้นะคะ 60 40 หรือว่าจะพับเรียบเป็น 100%โดยเอนเบาะด้านหน้ามาก็ได้เลยนะคะ ใช้เป็นห้องที่ทำกิจกรรมห้องโดยสารได้หมดเลย สามารถปูเบาะนอนอะไรทำอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เก็บของได้จุขนาดนี้นี่คือในส่วนของตัวโช้คทั้งหมดของเดิมอะไรใด ๆ ทั้งหมด ตัวกระจงกระจังอะไรคืนให้ลูกหมากตัวอะไร เราคืนให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้า และที่สำคัญค่ะตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายแบบ hands-free นะคะ เตะก็สามารถเปิดได้แล้วนะคะ ถือของไปก็เปิดได้แล้วนะคะ นอกจากนั้นเองค่ะและในส่วนของภายในห้องโดยสารของเขาก็ยังหรูหรามากๆเลย มีที่จับสำหรับขึ้นลงนะคะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วย มีแอร์หลังแยกอิสระ 3 ตอนไม่ได้ใช้แอร์จากด้านหน้าพ่นขึ้นมาจนถึงด้านหลังนะคะ แล้วก็มีช่องต่อไฟทั้งหมด 6 จุดด้วยกันค่ะ ซึ่งอยากเล่นเกม อยากชาร์จแบตอยากทำอะไรนะคะทำได้หมดเลยค่ะ ที่สำคัญค่ะเบาะไฟฟ้าของเขานะคะ ทั้งคู่หน้านะคะ ปรับได้ทั้งหมด 8 ระดับด้วยกันพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตค่ะ เป็น ไฟฟ้า e-pass นะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยมีขนาด 12.4 นิ้ว และหน้าจอกลางมีขนาด 12 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นทัชสกรีนค่ะ ความไวนะคะ ไวมาก ๆ เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะตัวนี้ค่ะ เชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ระบบ Ford Pass นะคะ และสั่งการด้วยเสียงด้วยระบบ Sync 4A ค่ะ ที่เป็น ตัวโดดเด่นของ Ford เลยค่ะ ชัดเจนง่ายดายแล้วก็มีโมเด็มในส่วนของการเข้าถึงนะคะ ในตัวของหน้าจอตัวนี้ให้ถึง 3 ปีด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ในส่วนของตัวผู้โดยสารตอนหน้ากันก่อนนะคะ ที่ เป็นคนที่มีสิทธิ์ตัดสินใจที่สุดนั่นคือเบาะด้านซ้ายของเขานั่นเองนะคะ คนที่มีกำลังตัดสินใจที่สุดในการซื้อรถนะคะ นั่นก็คือคนที่อยู่ฝั่งเบาะด้านซ้ายนั่นเองค่ะ ก็จะประกอบด้วยความหรูหราแบบนี้นะคะ มีในส่วนของตัวไฟที่เป็น ไฟ น้องขี้ใส่อะ
เธอจะโชคดีนะเนี่ย
เราจะโชคดีอะไรล่ะ ตัวไฟนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว ไฟ ambient lighting ค่ะที่เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวที่วางแก้วนะคะ แล้วก็คอนโซลค่อนข้างหรูหรามากเลยตัว cup holder ของเขานะคะ ตรงกลางนะคะ ที่วางแก้วนะคะ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะคะ วางแก้ว 30 ออนซ์หรือ 32 ออนซ์ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็มีแผ่นรองซับระหว่างกันน้ำกันเปียกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในตัวของที่เป็น ตัวชาร์จ power bank นะคะ ตัวเป็น fast charge นะคะ แล้วก็ตัว Type A แล้วก็ Type C นะคะ ตัวระบบเบรกค่ะ เป็นระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ พร้อมกับในส่วนของโหมดที่เป็นในส่วนของตัว โหมด ในส่วนของตัวโหมดทำอะไรไม่ถูกแล้วค่ะ ตอนนี้โดนนกขี้ใส่ <laughs> ตอนนี้นะคะมี Drive Mode นะคะที่ปรับได้นะคะ ทั้งหมด 2S 2 R 2 High นะคะ แล้วก็เป็น Follow นะคะ ตัว Drive Mode ตัวนี้เป็นแบบ Shift on the Fly นะคะ สามารถปรับได้เลยแม้ขณะวิ่งอยู่นะคะ ที่ความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของโหมดขับขี่แบบ Off Road ด้วยค่ะ หน้าจอทั้งตรงโซนกลาง คอนโซลกลางก็เป็นหนัง แล้วก็ปักด้วยด้ายสีส้มนะคะ ที่เป็นคำว่า Everest ซึ่งหรูหรามากๆเลย รวมถึงในส่วนของตัวเบาะหนังของเขาด้วยนะคะ ที่ถูกออกแบบมาด้วยด้ายสีส้ม แล้วก็ปักสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak ค่ะ เรียกว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะคะ ด้วยค่าตัวของเขาที่ ราคา 1,900,000 1,899,000 บาท ตัวนี้แพงกว่าในส่วนของตัว Everest Titanium นะคะ อยู่แค่ 20,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าได้ระบบความปลอดภัยมาแบบครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็แต่งหล่อๆแบบนี้ลูกค้าหลายๆคนอาจจะว้าวุ่นใจกัน ถ้าว้าวุ่นแบบไหนเนี่ย โทรหาปุ้ยได้เลยตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้ 0897422424 add LINE หรือสแกน QR Code นะคะ หลังจบคลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนมีน้องนกอึใส่มือด้วยอ่ะ ดูสิไม่รู้จะโชคดีหรือว่าจะโชคร้ายพรุ่งนี้เราจะไปเชียงใหม่กันนะคะ เราจะไปส่งมอบรถกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาชมความหล่อของรถคันนี้เราจะไปรีวิวกันที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะพรุ่งนี้ไปวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย นกขี้ใส่ นกขี้ใส่ นกขี้ใส่มือค่ะ